สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสไตล์ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านค่ะหลังจบการแข่งขันรอบชิงที่3ไทยกับเวียดนามเป็นฝ่ายไทยเราที่สามารถเอาชนะไปอีกครั้งนะคะครั้งล่าสุดที่เราชนะไปก็เมื่อตอนซีเกมส์ที่ผ่านมาและครั้งนี้เราก็ย้ำชัยชนะไปได้3-0
ก็
เซตค่ะท่ามกลางแฟนๆกองเชียร์นะคะลุ้นเอาใจช่วยสุดๆแบบว่าสาวไทยต้องชนะนะคะ
บาง
ท่านก็บอกว่าหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะโดยเฉพาะเซตที่2นะคะเวียดนามเกือบได้เซตจากทีมไทยเราเซตที่2ถ้าเวียดนามชนะไปได้ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับทีมตัวเองได้เยอะเลยค่ะและสำหรับคลิปนี้เราจะมาชมคอมเมนต์เป็นแฟนไทยกันนะคะที่ท่านแรกนะคะได้บอกว่าขอบคุณสาวไทยที่ทำให้อาเซียนและโลกนี้สงบสุขแหมท่านแรกมานะคะสำหรับแฟนไทยคนนี้บอกขอบคุณสาวไทยมีแฮชแท็กด้วยนะคะบอกว่าแพ้ใครแพ้ได้แต่ห้ามแพ้เวียดนามและแฟนไทยท่านนี้นะคะก็ออกมาแซะเช่นกันบอกว่าอันดับ14ของโลกชนะอันดับ1ของจักรวาลน่าจะได้คะแนนเก็บสัก50คะแนนแฟนไทยเราก็ใช่ย่อยนะคะเพื่อนๆได้ทีนะคะได้ทีท่านนะคะก็ได้บอกว่าดับมั่นป้าข้างบ้านคอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะก็ได้บอกว่ายอดเยี่ยมเลยน้องๆวันนี้โลกสงบสุขแล้วและอีกท่านนะคะก็ได้บอกว่าโฟทีเจอไทยทีไรชอบประมาเสิร์ฟออกตีติดตีออกเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะคะเพราะว่าโฟทีเจอกับทีมไทยจะตีไม่ค่อยเด็ดขาดค่ะมีแฟนเวียดนามมาแจมนะคะได้บอกว่าหงุดหงิดเกินไปดูกี่ครั้งก็หดหูใจจริงๆและอีกท่านนะคะก็ได้บอกว่าเซตที่2เราปาดหน้าเค้กไปเลยนึกว่าจะแบ่งเซตให้เขาซะแล้วพูดถึงเซตที่2นี่ก็ลุ้นกันสุดๆนะคะแฟนไทยถัดไปได้บอกว่าเวียดนามเล่นกลัวไทยเหมือนไทยกลัวญี่ปุ่นกลัวไปเองไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้แบบนี้ที่เขาเรียกว่าแพ้ทางหรือเปล่าคะเพื่อนๆแฟนไทยท่านนี้นะคะได้บอกว่ารู้สึกเห็นใจโฟทีจริงๆเป็นเดอะแบ็กคงจะเหนื่อยมากโฟทีก็คือเบอร์3ตัวรุกของทีมเวียดนามนั่นเองค่ะแฟนท่านถัดไปนะคะก็ได้บอกว่าฟอร์มเวียดนามวันนี้ต่างจากเมื่อวานที่เล่นกับญี่ปุ่นแฟนไทยท่านนี้ก็ได้พูดถึงเซตที่2นะคะบอกว่าเซตที่2ไทยเล่นได้เยี่ยมมากๆลุ้นจนตัวตอนที่เวียดนามนำเราอยู่3แต้มหายใจไม่ทั่วท้องเลยอาการการลุ้นแบบนี้ก็คงจะเป็นกันหลายคนเลยนะคะเมื่อวาน
กับ ไป นั่น กับอีก คอม และ นะคะ แบบ ค่ะ โกง คอมเมนต์
ถัดไปนะคะได้บอกว่าเวียดนามเขาคงล้าจากการเล่นกับญี่ปุ่นใส่ไปเยอะมากเลยหมดแรงแฟนท่านนี้ได้พูดถึงเตยหัตถยานะคะว่าช่วงหลังมานี้เตยเสิร์ฟไว้ใจได้มากขึ้นและมีมาตอบนะคะบอกว่าเสิร์ฟดีมีใช้ไปกว่าครึ่งท่านนะคะได้บอกว่าเมื่อวานเวียดนามเขาคงมั่นใจเพราะเขาได้เซตจากญี่ปุ่น1เซตคอมเมนต์ถัดไปได้บอกว่าไทยเรารอปล่อยของตอนชิงแชมป์โลกมีกี่สูตรปล่อยมาให้หมดส่วนท่านนี้ได้บอกว่ายอมให้ญี่ปุ่นกับจีนเท่านั้นก็คือในเอเชียเรายอม2ทีมนี้นะคะส่วนอีกท่านนะคะได้พูดถึงจาราดพรได้บอกว่า
คือ และ อีก ส่วน
จรัสพรเธอมาดีนะปีนี้พัฒนาการดีขึ้นมาก ถัดไปนะคะ แฟนไทยท่านนี้ได้บอกว่า วันนี้เป็นวันที่เสิร์ฟดีที่สุดตั้งแต่ดูมา อีกท่านนะคะ ได้บอกว่าใจต้องนิ่งขนาดไหนตามอยู่ 3 แต้มท้ายเซตพลิกมาชนะได้สุดยอด ก็พูดถึงเซตที่ 2 นะคะ ท่านนี้เพราะว่าทีมไทยเราตามอยู่ 20-23 แต้มท่านถัดไปได้บอกว่าน้องบีมวันนี้ทำแต้มได้เยอะเลย
ส่วน
ยิ้มออกสักทีแม่สาวน้อย ส่วนท่านนี้ได้พูดถึงศศิภพรนะคะ ได้บอกว่าศศิภพรฝีมือพัฒนาขึ้นมากลูกเสิร์ฟก็ชัวร์ขึ้น ถ้าได้เล่นบ่อยๆ ต้องเก่งมากๆ และขอจบคลิปด้วยคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ ได้บอกว่าคือแมตช์คุณภาพที่ดูสนุกเหมือนเขียนบทไว้เลย และนี่คือคอมเมนต์หลังเกมของแฟนๆชาวไทยนะคะ ก็เป็นไปตามเป้าที่ได้วางไว้นะคะสำหรับทีมไทยเรานั่นคือติด1 ใน 3 ขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ